สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมทุกคน นี่ครับ สังเกตเห็นอะไรไหม ใช่ครับ มันคือไม้กระทาที่อยู่ด้านหลัง <laughs> ใช่ก็บ้าแล้วทุกคนนะครับ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่มีอะไรมาอวดทุกคนเห็นไหม รองเท้ากบเว้ยทุกคน มันเป็นไอเทมชิ้นใหม่นะครับ ที่โคตรจะโกง เป็นไอเทมที่โคตรจะโกง <laughs> บอกเลยโคตรโกงนะครับ ไอเทมชิ้นนี้โกงยังไงนะฮะทุกคนอ่ะดูนะ ดูนะดูนะ ดูให้ดีนะครับปั๊บ <laughs> ปั๊บเห็นอะไรไหม ใช่ปะล่ะ ถูกต้องไหมนี่ให้ดูอีกทีปั๊บ ปั๊บเป็นไงทุกคน โกงปะ อย่าดูถูกนะ เออนี่ฮะ จากที่เราไม่เคยกระโดดข้ามได้ทุกคนปกติมันจะกระโดดติดใช่ไหมแต่นี่คือแบบเรากระโดดข้ามได้ง่ายๆเลยเว้ยคนดูเห็นปะแล้วก็ต้นไม้ต้นนี้นะครับกระโดดขึ้นแบบนี้ได้เลยเห็นไหม แล้วก็สังเกตหินตรงนี้นะครับนี่หินตรงนี้นะดูนะ กระโดดขึ้นแบบนี้ได้เลยครับ ง่ายปะ เออปกตินะครับการที่เราสร้างรั้วไว้รอบฐานแล้วเนี่ย เราต้องสร้างชั้นด้วยใช่ไหมเพื่อที่จะกระโดดขึ้นไปใช่ไหมกระโดดขึ้นไปแล้วก็กระโดดออกใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณมีรองเท้ากบเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า easy bro ทุกคนนะครับรองเท้ากบช่วยอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก็คือแน่นอนอยู่แล้วครับเนี่ยกระโดดกระโดดได้สูงขึ้น เห็นไหมมันกระโดดสูงขึ้น อันดับสองคือเพิ่มความเร็วเล็กน้อยในการเคลื่อนที่นั่นเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งเร็ว หรือว่าเดินช้าๆแบบนี้ <laughs> นี่เป็นไงแม่งโคตรเท่นะครับ เออแล้วก็ใครที่สงสัยนะครับว่ารองเท้ากบเนี่ยหาได้จากไหนอ่ะเดี๋ยวพาไปดูทุกคน ก็เฮ้ยเดี๋ยวจัดการไอ้พวกนี้ก่อน มันเยอะมาก มันเยอะมากมันเยอะมาก มันเยอะมากนะครับ อ่ะ ไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะจัด tier tier list ให้ดูแล้วกันนะสำหรับพวกไอเทมต่างๆนะครับอ่ะ ก็จะเป็นบ่อแบบนี้ทุกคนเป็นบ่อแบบนี้นะครับให้เรากระโดดลงไปได้เลยซึม นี่ฮะนี่ลงมาแล้วทุกคน เมื่อเรากำจัดบอสเสร็จนะครับเห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นปะมันจะมีหอกพิษทุกคน สามเปอร์เซ็นต์ เสื้อเกราะพิษ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้นี้จะเป็นลูกดอกนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และนี่คือรองเท้ากบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคนหาได้จากบอสกบนะครับนี่ตรงนี้เปิดกล่องได้ทุกคน ใครที่ไม่รู้วิธีการหานะครับพี่ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วก็ไปติดตามได้ที่คลิปนี้ได้เลยทุกคนนะฮะเพิ่งลงไปเมื่อช่วง สิบโมงเช้านะครับป่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อทุกคน นี่ครับวิ่งออกมาแล้วกระโดดแบบนี้ปั๊บ ปั๊บเป็นไง ง่ายเกินพี่ชาย <laughs> นี่ครับ คือจะไปตรงไหนก็ง่ายทุกคน ง่ายหมดเลยอะแท่นหินนี้อันนี้ขึ้นไม่ได้เหรอ นี่แท่นหินนี้อะ เห็นปะขึ้นได้ครับเห็นไหมแล้วก็ต้นไม้ต้นพวกนี้นะเมื่อก่อนเราขึ้นยากใช่ไหมทุกคนเนี่ยขึ้นยากมากนะครับเห็นปะกระโดดขึ้นง่ายแล้วอะเห็นไหม ขึ้นง่ายมากนะครับเนี่ยดูดิ เนี่ยครับมาหลบกวางบนต้นไม้ก็ได้นะครับแบบนี้เลยเมื่อก่อนขึ้นยากอยู่นะเดี๋ยวนี้คือแบบถ้ามีรองเท้าอันนี้ครับคือแบบ easy นะครับแล้วก็ สามารถปีนขึ้นหลังคาได้ด้วยนะครับทุกคนนี่ อ่าเอาเป็นหลังคานู้นปีนได้ปะวะ หลังคานี้ไม่เคยปีนเฮ้ย เป็นไงทุกคน ชิวๆครับเราสามารถขึ้นมาหลบกวางบนนี้ได้เลย เนี่ย ง่ายปะ เฮ้ยเดี๋ยวซื้อของก่อนมีอะไรมาขายบ้างวะ มีอะไรมาขายบ้าง เอ่อขอเป็นเบาะนุ่มนิ่มแล้วกันนะฮะแล้วก็ กระถางต้นไม้เอาไปตกแต่งหน่อยทุกคน ประมาณนี้อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตรงดันเจียนด้วยนะครับนี่กระโดดเอาเพชรได้อีกปะวะอุ๊ยติดกับดัก โอ้ my god อ่ะโอ้เดินช้าเลย อ่ะเดี๋ยวพามาโดดบนดันเจียนแล้วกันทุกคนดูดิมันยังทำบั๊กได้อยู่หรือเปล่านะคือเราจะขึ้นทางรูนี้เว้ยทุกคนไปเปิดกล่องนะครับ ไปดูดิได้ไหม ง่ายๆครับขึ้นตรงนี้เลยนี่ตรงนี้ตรงนี้ ถ้าใครไม่มีรองเท้ากบก็ต้องกระโดดแบบนี้ทุกคนเนี่ยแต่ว่ามันจะติดตรงนี้ใช่ไหมมันมีเทคนิคเล็กน้อยคือ กระโดดกระโดดหันหลังกลับมาก่อนนะครับแล้วก็กดให้ไวประมาณนี่โดดให้ดู อุ้ยมันติดอะไรวะนี่ครับ นี่แบบนี้เออกระโดดเอาตัวออกมาก่อนแล้วก็กดเดินหน้าให้ไวทุกคนแล้วก็มาตรงนี้ครับปึ๊บแล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ปึ๊บอืมตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บ <laughs> ง่ายปะ คือเรามีเท้ากบเว้ยคือแบบโคตรง่ายเลยทุกคน แล้วก็มาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่เห็นไหมเราเห็นอะไรไหมของของของเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดสูตรผิดสูตร แล้วจะมืดแล้วด้วยดิ จะมืดแล้วด้วยดิ อ่ะ มาอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เอาอุ๊ยอุ๊ยผิดสูตรผิดสูตร อ่ะขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้นะครับเอาผิดสูตร อ่ะอ่ะฮะขึ้นมาได้แล้วนะครับแล้วก็กระโดดมาตรงนี้ โดดมานี้ โดดมานี้ปั๊บมาทางนี้นะครับ นี่ เล็งดีๆทุกคนเล็งดีๆแล้วก็ค่อยๆกระดึบลงไปแล้วกดเออนี่แค่นี้เลยนี่ <laughs> เก็บได้ปะวะ เก็บได้ปะ เก็บไม่ได้แล้วเหรอ เข้าไปไม่ได้แล้วนะฮะทุกคน ได้ปะ กดสคริปต์ นี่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  ได้ปะ พยายามสุดๆ เก็บไม่ได้แล้วว่ะ เขาน่าจะแก้แล้วนะครับ แก้แล้วแก้แล้ว ตอนแรกบั๊กตรงนี้คือมันทำง่ายนะฮะ คือแบบใครที่รู้บั๊กตรงนี้เข้ามาฟาร์มเพชรได้แบบชิวๆเลยทุกคน เนี่ยเขาแก้แล้วเก็บไม่ได้ ไม่มีอะไรเก็บได้เลยตอนนี้ เก็บอะไรไม่ได้เลย นี่ก็เก็บไม่ได้นะครับ เหล็กอะ เนี่ยก็เก็บไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วตอนนี้มืด เสี่ยงที่จะโดนกวางไล่ตบ อุ้ย หมาอยู่ด้านล่างด้วย เดี๋ยวรอเช้าก่อนแล้วกันทุกคน โอเคครับ ในที่สุดก็เช้าสักที มันไม่ให้เข้าแล้วการะมัง อืม เข้าไม่ได้แล้วนะ กด E กระโดดก็กระโดดเข้าไม่ได้นะ อ่ะ กด E ดิ โอ้ มันให้วับลงมาข้างล่างเลยฮะ เข้าไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน ดันเปิดยัง อ๋อ ดันเปิดแล้ว ดันเลเวลสี่มา เดี๋ยวพามาเคลียร์ดันเลเวลสี่เลยนะครับ ลุยเลย ก็มีคำถามว่าพี่ครับ อาชีพใหม่ดีหรือเปล่า อุ๊ย ก็แนะนำให้เป็นอาชีพไซบอร์กดีกว่านะครับ อาชีพใหม่ สองร้อย เพชร พี่มองว่ายังไม่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะซื้อจริงๆคือ สะสมเงินซื้ออาชีพไซบอร์กเลยนะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะฮะ เออ โอ พี สุดแล้วทุกคน อ่ะ เคลียร์ไป ดันเลเวลสี่นะครับ ในวันที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า <laughs> โคตรตึงอะครับ ไม่รู้ว่าเราจะทำลายสถิติเดิมได้หรือเปล่านะฮะ หวังว่ามันจะไม่หลุดนะ แล้วก็วันนี้คือแบบ เป็นวันโลกาภินาศด้วยนะครับ ทั้ง เอ่อ ปลูกผักก็อัปเดตนะ ไอ Grow a Garden ก็อัปเดตนะฮะ ไอสมองเน่าก็อัปเดตนะฮะ ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะแข่งขันอะไรกันนักหนีนักหนานะครับ ทั้งๆที่มันก็ โดนดูบิ๊กซื้อกันไปทั้งคู่แล้วนะฮะ ปกติ อ่า สมองเน่าเนี่ยมันอัปเดตวันศุกร์ใช่ไหม เออ แล้ววันนี้มันทะลึ่งนะครับ มาอัปเดตพร้อมกับ Grow a Garden อีกนะฮะ เป็นวันเสาร์นะครับ อืม ไม่รู้ว่าจะหลุดหรือเปล่านะ เออ ทำทรงทะเลาะกันไง ทำทรงแบบไม่ถูกกันไง การตลาดดีเหลือเกินนะฮะ จังหวะนี้ แต่สุดท้ายแม่งก็เกลือทั้งคู่นะฮะ ไอเกม <laughs> หวังว่าเกมจะไม่หลุดนะฮะ ในช่วงเวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ย เป็นเวลาที่แบบว่าอันตรายมากทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกนะฮะ ไอสองเกมนี้มันอัปเดตแข่งกัน อืม ถ้าหลุดมานี่เซ็งเลยนะครับ อืม อย่างเศร้า นี่ฮะ ถือว่าเป็นการรีวิวอาชีพไซบอร์กไปในตัวเลยทุกคน อุ้ยกระสุนหมดนี่หว่า อาชีพใหม่มันก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ยิงเนี่ยเป็นกลุ่มแบบอาชีพไซบอร์กไงทุกคน อีกอย่างคือ มันใส่กระสุนช้ามากด้วยนะครับ อืม ถ้าแบบโดยรวมๆแล้วเนี่ย ยังไงไซบอร์กก็ โอ พี สุดนะครับ ณ ตอนนี้แล้วนะ อืม ประมาณนี้เลยทุกคนเป็นไง นะครับ อุปกรณ์ครบชุดนะฮะ เกาะหนาม เกาะหนามนะครับ เกาะแดงหนาม แล้วก็หมวกใหม่ทุกคน แล้วก็เท้ากบ อืม โคตรตึงอะครับ ตอนนี้ครับ <laughs> ตึงปะ ตึงเดี๋ยวครับน้องๆ ตึงกว่านี้ไม่น่ามีแล้วอะจังหวะเนี้ย ถ้าตึงกว่านี้ก็น่าพี่แล้วครับ อ่ะยิงไปให้ยิงไป เป็นไง ดันเลเวลสี่ทุกคนยิงสี่ฮิตนะครับ อืม ถ้าปืนไรเฟิลเรามีลูกกระสุนเนี่ย ก็จะเคลียร์ได้ไวกว่านี้อีกนะ อ่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกมันหมดแล้วเนี่ย ใช้จนหมดนะฮะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องแดงรอบนี้แล้วกันว่าเราจะเปิดได้อะไรนะฮะ เดี๋ยวบวกเลยแล้วกัน ไม่น่าตายนะ โอ้โห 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 ไม่น่าตาย ไม่น่าตายนะ ไม่น่าตายนะ เปิดปะโอเค ประตูเปิดแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราไปลุ้นกล่องกันทุกคน ลุ้นดิ ได้อะไร คือตอนนี้ของเราครบแล้วไง สิ่งที่อยากได้คือปืนลูกซองนะครับ ปืนลูกซองเพื่อที่จะแบบว่าสแต็กลูกกระสุนนั่นเองนะครับ ขอปืนลูกซอง โอ้โห เลื่อยไฟฟ้าว่ะ อ่ะ เป็นเลื่อยอันที่สามแล้วนะครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เพชรห้าเม็ดทุกคน เปิดไปเลยห้าเม็ด เป้ง เป็นไงนะฮะ อิ่มๆทุกคน โอ้ หกร้อยเพชรครับ ถ้ามีอาชีพใหม่มานะ เราซื้อได้เลยนะตอนนี้ เฮ้ย หลังคาโบสถ์ว่ะ กระโดดขึ้นได้ปะ โอ้โห เกือบขึ้นได้ว่ะ คนดู ขึ้นนี้เห็นปะ เนี่ย เห็นปะ โอ้โห เราปีนได้หมดทุกที่แล้วทุกคนดูดิ นะฮะ เราต้องกลัวอะไรอีก เราต้องกลัวอะไรอีก คือตอนนี้เรา อุ้ย กวาง นี่ไง มึงต้องกลัวกวางเพื่อน มึงต้องกลัวกวางเพื่อน ไฟฉายเพื่อน ไฟฉาย ไฟฉายเพื่อน <laughs> ไฟฉายเออ มึงต้องกลัวกวางเพื่อน เดี๋ยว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  ขึ้นที่สูง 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 โอเค โอ้ย <laughs> เห็นไหม เราต้องกลัวอะไรอีกใช่ไหมทุกคน คือเราไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับตอนนี้นะฮะ ไอเทมโคตร โอ พี นะครับ บอกเลยว่าโคตรสุดโคตรโกงนะสำหรับตัวรองเท้ากบทุกคน วิ่งเร็วเล็กน้อยนะครับ เพิ่มการวิ่งเร็วเล็กน้อย แล้วก็กระโดดสูง เป็นไอเทมที่ช่วยเราได้เยอะนะครับ ไอเทมชิ้นนี้นะ ถ้าใครแบบว่าสนใจนะครับ ก็ลองเข้าไปสุ่มดวงเปิดกล่องได้ทุกคน แล้วถ้าใครเปิดประตูไม่เป็นนะครับ ลองย้อนกลับไปดูคลิป อ่าของเมื่อเช้าของพี่ได้นะ คือคลิปนี้นี่เองทุกคนนะครับ บอกวิธีการหากุญแจแล้วก็ ลงดันผ่านบอสกบใหม่นะครับ คลิปนี้เนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้พี่นิดนึงนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ